สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ วันนี้นะคะ พี่นุ้ยจะมาพูดถึงหนังเรื่องนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องเหมยค่ะ แล้วก็ใช้ชื่อภาษาอังกฤษที่ว่า The Cursed นะคะ คืออธิบายกันนิดนึงนะสำหรับชื่อหนังนะคะ มีแง่มุมของภาษาอังกฤษที่น่าสนใจนะคะ พวกเราจะเห็นค่ะว่าเขาจะใช้ the นะคะ ปกติเนี่ย the เนี่ยมันจะบวกกับคำนามถูกไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาจะใช้ชื่อเนี้ยโดยอยู่บนหลักไวยากรณ์ที่ว่า the บวกกับคำ adjective นะคะ จะเป็นคำนามค่ะ ตัวอย่างเช่น the blind อันเนี้ยจะแปลว่าคนตาบอด the ill นะคะ จะแปลว่าคนที่ป่วยค่ะ และ the cursed ตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะคำว่า curse ค่ะ พอเวลาที่เราเติม d นะคะ อันเนี้ยใช้ฐานะที่เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ กริยาช่องที่ 3 นะ มันมีความหมายว่าถูกกระทำ และพอกริยาช่องที่ 3 เนี่ยนะคะ ที่มีความหมายถูกกระทำมาใช้ในฐานะที่เป็น adjective เนาะ ก็แปลว่าถูกสาปใช่ไหมคะ แล้วพอเอา the มาบวกกับ adjective อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นคำนามที่เป็นคน นั่นหมายความว่าคนที่ถูกสาปหรือคนที่ต้องคำสาปนั่นเองค่ะ นี่ก็คือความหมายของชื่อเรื่องนี้นะคะ และอ่ะคราวนี้พอพูดถึงเรื่องไวยากรณ์ไปเสร็จแล้วนะคะ ก็คือหลักๆก็คือ the บวกกับคำ adjective เป็นคำนาม และในชื่อเรื่องนี้นะคะ เขาใช้คำว่า cursed ในฐานะที่เป็น adjective แปลว่าถูกสาปนั่นเองค่ะ ก็พอคุยเรื่องของภาษาอังกฤษจบไปแล้วมาคุยถึงเรื่องของตัวหนังบ้างนะคะ เรื่องของตัวหนังนะ ถามว่าพี่นุ้ยชอบหนังเรื่องนี้ไหมก็บอกเลยว่าชอบ มันไม่ใช่แค่หนังผีนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบมีความหักมุมก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่พี่นุ้ยแนะนำเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ให้ทุกคนไปดู ก็จะเห็นได้ว่าถ้าใครตามโพสต์ของพี่นุ้ยเนี่ยในสัปดาห์นี้พี่นุ้ยจะแนะนำอยู่ 2 เรื่องนะคะ นั่นก็คือ Blue Giant ที่เป็น 3 คนนักดนตรี อันนี้ดีมากคือ แนะนำมาก ๆ เลย highly recommended นะคะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเหมยนั่นแหละคำว่าเหมยนะคะ มันหมายถึงพันธสัญญาหรือแบบสัญญาที่เราให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มันมองแล้วมันก็เป็นหนังผี แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นหนังที่มีความหักมุมดีมาก คือณตรงเนี้ยชอบก็เลยไม่อยากจะ spoil ไม่อยากจะเฉลยอะไร ก็ขอบอกแค่ว่าเออมันเป็นหนังหักมุมก็แล้วกัน แล้วก็ไปดูในโรงค่ะว่ามันหักกันยังไงเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือมันก็มีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วยนะคะ คือทำให้หนังเรื่องนี้มีความโดดเด่นก็คือว่ามันสะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้อะไรแบบนี้ค่ะ มีตรงเนี้ยผสมเข้าไป ซึ่งพี่ดูว่ามันเป็นส่วนผสมที่ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นก็ขอเชียร์นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องเหมยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็สนใจเรื่องหนังนะคะ พบกับพี่นุ้ยได้ที่นี่ nuienglish กับอังกฤษติดหนังค่ะ